วันนี้หนูไปฉีดวัคซีนมาเหรอคะ เหรอ วันนี้ลูกเวนิสไปฉีดวัคซีนมาเหรอคะ โอ้ยว่าหมอฉีดที่ไหนคะ ฉีดที่ขาเหรอคะ ฉีดตรงนี้เหรอคะ กับตรงนี้เหรอคะ หนูร้องไห้ไหมคะ ไม่ได้ร้องไห้ไหมคะ หนูร้องเข็มแรกค่ะเหรอ ใช่ไหมคะ ตอนนี้หนูกี่เดือน 5 เดือน 14 วัน ใช่ไหมคะ ไปฉีดจี๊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 ดเลยเหรอคะ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บใช่ไหมคะเนาะ ไม่เจ็บไม่เจ็บใช่ไหมคะลูก อุ้ยอย่าซุ่มสิคะ อ๋อ ชุ่มชุ่ม อ๋อ โอ้ เดี๋ยวหนูก็ จะมีไข้หน่อยนะคะ นะ กลางคืนห้ามงอแงนะคะ โอเคไหมคะ